ตามกันต่อแล้วครับคู่ที่สี่คู่ปิดท้ายของการถ่ายทอดสดศึกเจ้ามวยไทยสอสมหมายของเราในวันนี้ครับ พันโทพีเคนะครับวันนี้พระสีเสื้อสิทธิ์คุณต้อม Tk.อะไหล่ยนต์ครับ ซึ่งท่านให้การสนับสนุนแล้วครับแล้วก็มาบริกรรมคาถาแล้วก็ถอดมงคลด้วยตัวเองด้วยครับ พันโทครับดาวรุ่งวัยสิบหกปีครับจากอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬครับ ล่าสุดชนะน็อกทางด้านของสิงห์ชนะเกียรติเพชรเดชะที่ราชดำเนินมาครับ ลูกชายของอา เจ้าแว่นนะครับแว่นโคราชครับมีเสียแขกนะครับคุณสมชายเทศรุ่งเรืองครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะอาจารย์เจี๊ยบเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนครับ วันนี้เจอกับลูกชายของเดชดำรงสออำนวยสิริโชคครับเดชญฤทธิ์สอเดชดำรงครับ
ครับ
ดาวรุ่งวัยสิบหกปีจากอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังครับมาซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิงห์มาวินนะครับ รายนี้ต้องบอกว่าผลงานยอดเยี่ยมมากๆอาจารย์ที่ผ่านมายังไม่แพ้ใครครับ
อ้าวน่าสนใจ
มีคุณพ่อแล้วครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะเสียหนึ่งให้การสนับสนุนนะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิงห์มาวินครับมีเด่นเก้าแสนเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนครับ
ก็ถือว่าเป็นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น มวยสมองลูกชกไปก็ต้องใช้สมองไปด้วยนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ อยู่ที่ว่า จะยืนหยัดบนเวทีได้มากน้อยขนาดไหนเพราะว่าเรื่องของการต่อสู้นะครับมันก็มี ฟิตซ้อมดีระเบียบวินัยดีนะครับร่างกายแข็งแกร่งต่อไปได้ไกลครับ
ค่ายใหญ่ชนค่ายใหญ่อาจารย์
อ่ะ
สัปดาห์ที่ผ่านมาก็คู่หนึ่งนะครับ
ครับ
เป็นมวยดาวรุ่งแบบนี้ครับสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับคมกับจงอางดำครับเสมอกันไปครับวันนี้พีเคแสนชัยกับสิงห์มาวินอีกแล้วอาจารย์
คือนักมวย
อีกคู่หนึ่งแล้วครับ
บรรดานักมวยรุ่นหลังๆที่อยู่ค่ายใหญ่เนี่ยมันก็ถือว่าได้เปรียบเหมือนกันนะได้เปรียบค่ายเล็กๆเพราะว่าได้ดูได้ฝึกซ้อมได้ดูรุ่นพี่มวยดีๆเขาซ้อมกันบางทีเนี่ยหรือว่าบางครั้งบางทีคู่ปล้ำดีนะครับเทรนเนอร์ดีอะไรต่างๆเนี่ยค่ายใหญ่ความเป็นมาตรฐานมันก็
อืม
ย่อมดีอยู่แล้วแต่นี่ใหญ่ต่อใหญ่มาเจอกันนะ
นั่นแหละครับซุปเปอร์สตาร์เต็มค่ายเลยครับ
อ่า อ่า
อ่าแล้วครับเสี่ยแขกอยู่ในสนามด้วยนะครับ อ่านั่นแหละครับ นี่พันโทนะครับคู่แฝดของพันเอกพันเอกนั้นได้ตั๋วมวยรอบแชมเปี้ยนมาบินน็อกเอาท์นะครับ รอบแปดคนสุดท้ายได้ใบแรกไปเลยครับเดี๋ยวรอบต่อไปนะครับ
ครับ
จะคัดเหลือสี่ครับอาจารย์จากแปดเหลือสี่จากสิบหกเหลือแปดจากแปดเหลือสี่นะครับ
ไม่เป็นไร ได้แชมป์ไป
เงินรางวัลนี่หกแสนด้วยกันครับ
ได้แชมป์นี่ให้พลตรีเลยเปลี่ยนใหม่เป็นพลตรีจากพันเอก
ถ้าเป็นผมผมตั้งชื่อแม่ทัพนะ
<laughs> ภาคไหนยังไม่บอกนะ
<laughs> อา
เออ่ อ่าเอาเอาจอไว้ก่อน
ถ้ามีมวยผมจะตั้งชื่อแม่ทัพนะบนเวทีตามกันต่อครับ ยกที่สองครับคู่ปิดท้ายของการถ่ายทอดสดในวันนี้ครับพันโทพัฒน์สีเสื้อสิทธิ์ ขุนต้อม Tk.อะไหล่ยนต์นะครับ นี่คนรุ่นใหม่ๆให้ความสนใจเข้ามาสนับสนุนวงการมวยครับ สนับสนุนทางด้านของพันโทแล้วครับคู่แฝดของพันเอก เนี่ยครับจากอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬนะครับคู่แฝดในสังกัดของเสี่ยแขกพีเคครับ ไม่ได้มีเฉพาะซุปเปอร์สตาร์ครับ นอกเหนือจากตะวันฉายนอกเหนือจากพระจันทร์ฉายนอกเหนือจากเสือคิมนอกเหนือจากเมืองไทยครับรุ่นใหม่ๆก็ยังมีเยอะนะครับพีเคครับ
อ่ะ ก็นั่นแหละครับ คนทำมวยก็ทำด้วยใจรักมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละส่งเสริมกันไป ก็ขอบคุณครับบรรดาผู้ที่ส่งเสริมวงการมวยทุกทุกท่านครับมวยไทยห้ายกของเรานะครับก็ต้องส่งเสริมไปกันตลอดครับเด็กได้มีงานทำ พี่น้องพ่อแม่ก็ได้มี เงินทองใช้กันแล้วครับอ่าข้อสำคัญต้องเรียนไปด้วยนะไอ้หนู ต้องเรียนไปด้วยอย่าทิ้งนะครับ
เรียนอาจารย์
เดี๋ยวนี้เขามีเออเขามีเรียนทางไกลมีเรียนอะไรต่ออะไรเยอะ
พวกนี้อยู่ในวัยเรียนทุกคนไปโรงเรียนทุกคนอาจารย์
ครับ ครับ
ไปโรงเรียนนะครับหัวหน้าคณะนี่หมดค่าโรงเรียนนักมวยนี่ตอนเช้านี่ตั้งไว้ให้เลยก็เป็นกองกองเลยอาจารย์
ชื่อชื่นชมนะครับขอชื่นชมในทุกๆค่ายชื่นชมโรงเรียนต่างๆนะครับในระดับมัธยมนะครับ บางครั้งบางทีนี่อาจารย์ผู้ปกครองผู้อำนวยการอาจารย์ประจำวิชาประจำห้องนะครับก็ให้การสนับสนุน
ต้องให้นะ
อ่า
เพราะบางคนอาจารย์บางคนไม่ไม่ไม่ค่อยให้อาจารย์
อ่ะ
แต่ว่า อย่างหนึ่งอาจารย์นอกเหนือเทรนเนอร์นอกเหนือจาก
ครับ
ล่อเป้าแล้วนะเทรนเนอร์ต้องขับรถรับส่งนักมวยที่โรงเรียนด้วยนะ
อ่าก็
เลิกเรียนนี่ต้องขึ้นรถกลับค่ายเลยนะครับ
ก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับว่าบางโรงเรียนอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับ อยู่ไกลหน่อยก็วิ่งกลับไปเลยนะครับ <laughs> เป็นการซ้อมวิ่งเอาไปพันโทฝ่ายแดงเดชญฤทธิ์ น้ำเงินออกเปียปาเปียปาเป็นแฟนก็ยังเชียร์ความเห็นยังแตกแยกกันอยู่ยังไม่ไปทางเดียวโอ้ยยังเนี่ยเดชญฤทธิ์ชื่อจริงเขาชื่อบุญยฤทธิ์แม่ชื่อดีด้วยโอ้มามาเด้มาเด้มาเด้เข้ามา
มาแล้วครับ ลูกชายของไอตาดูนะครับเดชดำรงสอนไวทีรีโชคนะครับ
อ่า อ่า
คุณพ่อนี่อยู่ลูกบ้านใหญ่นะครับสมัยในอดีตที่ผ่านมา
ครับ
ต้องบอกว่าเป็นแชมป์ เอ็ม เอ็ม เอ คนแรกของประเทศไทยครับ
ก็เป็นมวยฝีมือด้วยนะสมองเยี่ยมเลยนะครับ มาโอ้ยยิง มันก็ต้องมีลูกลูกสวนลูกโต้แล้วครับบางครั้ง การป้องกันตัวต้องพร้อมครับ ต้องใจเย็นๆดูแล้วลักษณะมวยคู่นี้เนี่ยประเภทฝีมือคุณประสิทธิ์ ใครเข้าก่อนถ้าหลวมโดนนะ
นอกกับนายอาจารย์ นอกกับนายแข้งกับเข่าแล้วครับ
อ่า
พันโทสุดยอดจังหวะฝีมืออยู่แล้วหมดยกที่สองเดี๋ยวกลับมา
ร้านค้าและผู้ใช้ที่ซื้อผลิตภัณฑ์จะได้รับคูปองลุ้นรับโชคเขียนชื่อนามสกุลที่อยู่และเบอร์โทรเพื่อลุ้นรับโชคผลิตภัณฑ์ตาหมาแดงสัปดาห์ละสองรางวัลและในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกันยายนนี้นะครับลุ้นรับโชครางวัลทองคำแท่งหนักหนึ่งสลึงจำนวนสองรางวัลและรางวัลทองคำแท่งหนักสองสลึงจำนวนสองรางวัลจะจับรางวัลพร้อมประกาศผลในรายการศึกเจ้ามวยไทยสอสมหมายตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ขอบคุณครับ
เอาละครับก่อนชมยกต่อไปครับ พี่ทองขาวเชียงใหม่นะครับคุณธนรัตน์ดาวเงินครับ ขอเรียนเชิญนะครับเพื่อนพ้องน้องพี่ร่วมงานอุปสมบทลูกชายครับ คุณวรพงษ์ดาวเงินนะครับหรือว่านาคบอสครับในวันที่ยี่สิบแปดปรงผมนาคยี่สิบเก้านำนาคไปอุปสมบทที่วัดป่าธรรมโสพลนะครับอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีครับขอเรียนเชิญนะครับเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกคนทุกท่าน มาตามกันต่อครับ คู่ที่สี่นะครับยกที่สามคู่ปิดท้ายของการถ่ายทอดสดศึกเจ้ามวยไทยสอสมหมายของเราในวันนี้ครับ
ครับ อ่ะ
เวทเล็กๆแต่ว่าชื่อนี่ระดับประเทศแล้วครับพันโทกับทางด้านของเดชญฤทธิ์
อุ้ยอุ้ย
อ้าว
อุ้ย
เข้มข้นแล้วครับอาจารย์
เจอเจอศอกเข้าไปทำท่าจะก้นเตี้ยไม่โดนเดี๋ยวก็รู้โอ้โหพันโทฝ่ายแดงครับจากศรีวิไลบึงกาฬมาไกลน้ำเงินเดชญฤทธิ์ ส.เดชดำรงจากปะเหลียนจังหวัดตรังอ้าวต่างคนต่างไกลเหมือนกันมาเจอกันตรงนี้ คนละมุมของประเทศไทยโอ้โห เอาละครับปากศอกเดี๋ยวได้เรื่องอ่า ผมเลยชอบดูจังมวยศอกเนี่ยมันสนุกมันเสียวไส้ โอ
นั่นแหละครับเวทเล็ก้ชื่อใหญ่ครับบนเวทีดอนชัยท่าที่แกะแยกออกมาครับเอาละครับของจริงมาแล้วครับทางด้านของเดชญฤทธิ์กางเกงสีน้ำเงินครับลูกชายของเดชดำรงนะครับ
อืม อ่า
เปิดเกมรุกใส่เต็มรูปแบบใน้ขณะที่พันโทเนี่ยครับสุดยอดจังหวะฝีมือครับ
โอ ย อ่า
มาจากชุดทารกเงินล้านรายการใหญ่ของคุณสมัยสกุลเมตตาเนี่ยครับชุดเดียวกับยอดเพชรเอกยอดเพชรโท โจโจ้หรือว่าโจโฉครับเพชรเมืองสิงห์ใต้เพชรบุรีจักริดนี่ชุดเดียวกันหมดเลยครับอาจารย์
ครับเหลี่ยมเหลี่ยมทันกันอยู่ที่จังหวะเท่านั้นเองนะครับ จังหวะใครเข้าใครพลาดนิดหน่อยโดนทันทีนี่เป็นรู้ทันรู้เชิง น่ะโอ้ยยิงมาซ้ายได้ทุกรูปแบบครับทั้งคู่เลยทีเดียวโอ้ยลำตัวเต็มเต็มแต่ว่าทำยังไงเดชเดชยฤทธิ์โดนเข้าไปสามสี่ขนาดอ้าวเอาแขนแม่ซ้ายซ้ายแกดักชี้ชี้เหรอชี้เหรอแม่อย่างอย่างนี้มาโดนถูกเอาขึ้นโอ้โหแล้วซ้ายคุณประสิทธิ์เอ้ยอยู่เอากันกลับบ้างอ้าวมามามา
โอ้ย อ่านั่นแหละครับโดนตัดล่างนะครับ อย่าไปลองของนะครับพันโทครับเดชญฤทธิ์หัวใจดีครับ
เออ
เด็กรายนี้ดื้ออยู่แล้วนะครับหัวใจได้ด้วยครับ
โอ้ สุดยอด
กระดูกมวยอาจจะยังไม่เยอะครับโดนแข้งซ้ายแต่ว่าเขาอยู่ได้นะอาจารย์
รับ
พันโทถ้าโดนแล้วจะเป็นยังไงครับ
อ่ารับมากไม่ดีนะต้องมีบังมีอะไรบ้างโอ้นี่นะครับรับเต็มเต็มครับ ต้องมีบังเอาคืนเดชยฤทธิ์โดนอีกแล้วมา
อ๋อเนี่ยครับเร็วกว่าหนึ่งสเต็ปแล้วครับทางด้านของพันโทนะครับ
ซ้ายดี
เอาละครับ ก่อนหน้านี้แพ้มาเป็นปีครับมาแจ้งเกิดไฟที่ผ่านมาล่าสุดที่ราชดำเนินครับ
ครับ
เอาละครับวันนี้ นั่นแหละครับเป็นด่านทางให้กับทางด้านของเดชญฤทธิ์ซึ่งฟอร์มดีชนะมาตลอดอาจารย์
อ่ะมวยตีนซ้ายดีๆตีนซ้ายหนักๆเนี่ยสามารถที่จะพลิกสถานการณ์ได้โอ้โหไม่เอาเลยครับหยุดครับโดน
โอ้เตะหยุดเลยครับ
แข้งซ้ายแกหนักเหลือเกินนี่ครับโอ้โห ก็เจ็บนะเจ็บแขนนะขนาดเอาแขนบังๆเอาเข่าบังๆเดี๋ยวดูภาพเดี๋ยวครับ
นั่นแหละครับเสียง พี เค พี เค พี เค มาแล้วครับ
อ่า
นั่นแหละครับ เอาละครับไฟที่สองของเขาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาจารย์
ครับ
ปีที่ผ่านมาต้องบอกว่าเขาแพ้ทั้งปีเลยครับ
อ่าก็ดีก็กลับมานะส่วนทางด้านเดชยฤทธิ์ก็ ทำดีที่สุดแล้วนะครับก็กลับไปฟิตซ้อมปรับ สภาพจิตใจปรับร่างกายนิดนึงคือไปตั้งรับ ตั้งรับมากไปนิดนึงนะครับเนี่ยฝีไม้ลายมือก็ยังคู่ขี้สูสีแต่ว่าจังหวะเบิร์นตีนซ้ายเนี่ยครับ จะบอกว่าให้ตั้งรับไม่ตั้งรับก็ไม่ได้ก็เจ็บครับเจ็บแขน
อ่านะครับ